แม่ เอายังแบบ สาธุ มันมหาสงกรานต์เนี่ยเอา ให้ข้าวให้น้ำแม่แต่ละเม็ดก็ขอผลบุญสุขภาพเขาแข็งแรงคิดสิ่งใดสมปรารถนาเด้อจากมัน สาธุ ให้แม่สุขภาพแข็งแรงด้วย
จ้ะ
จะมาได้ บุญทานที่ได้ทำบารมี เด็ด สาธุ
อ่ะกินข้าวเลยค่ะ
กินกินยาย เก็บเอาน้ำมาให้แม่ดูนะยอดกฐิน ผัก
กินมื้อเช้ากับคุณยายค่ะ คุณยายก็กินง่ายๆนะคะ กินข้าวผัดค่ะ ขอกินพริกกินผักหน่อยยายบอกไม่ได้กินพริกก็กินข้าวไม่อร่อย อากาศร้อนมากๆเลยค่ะโคราชร้อนอบอ้าว นั่งถนัดไหมล่ะแม่
ไม่ขนาด
วางก่อนวางก่อน
อะไร
หนูบอกวางไว้ตรงนั้นเดี๋ยวหนูไปเก็บให้ไงเปลือกแตง
อร่อยมากๆ
กินข้าวอร่อยนอนหลับสบาย น่าจะอายุยืนอยู่ ตื่นมากินกาแฟตั้งแต่เช้าแล้วนะคะเนี่ยคุณยาย ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะที่ติดตามและรับชมค่ะ ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องสบายๆสไตล์โคราชด้วยนะคะ
แล้วว่ามันจะซื้องาดำ กินเหมือนกันนะ
ของบำรุงอะไรก็ตามมันต้องกินสม่ำเสมอกินตลอดไม่ใช่ว่าเรา กินแค่วันสองวันแล้วมันหายนะเสด็จแม่ร่างกายเราใช้งานหนักมามากแล้ว
เสด็จแม่ขี้ขาดขึ้น <laughs> เสด็จแม่
ขออภัยด้วยนะคะ เสียงข้างบ้านจามค่ะ ต่อบุญกับพระในบ้านนะคะ เดี๋ยวก็ให้ไปส่งบ้านแล้วค่ะ คุณยายบอกกินข้าวเสร็จ แวะพามาเล่นกับหลานสาวน้องนาดพามาให้ลูกหลานได้รดน้ำดำหัวสงกรานต์ค่ะ
มาที่
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ คุณยายสวัสดีค่ะหน่อย
สวัสดีค่ะ กินข้าวแซ่บๆ